เดี๋ยวแม่ลูกตั้งกล้องแทบไม่ทันเลยครับแม่ครับ <laughs>
ห้าหนึ่งจบ เอา
ต้องรอต้องรออีกอีกอีกท่าน
คือ
อันนี้แม่ชีจำปีที่ไปเอ่อกับปู่สมทบตรงเยอะไปวัด
หนึ่งค่ะ
ครับผม
อืม ไปวัดเยอะวัดใหญ่ๆนะ
อืม
อ่าทีนี้ก็กลับมาเดิมว่าเออปู่ยังไม่เป็นอะไรเลย ปู่จะ เอ่อ อยากให้ทำเป็นปฏิบัติธรรมอ่ะอยากให้คนมาปฏิบัติศีลธรรมนะคะ
ครับ อืม
อ่า ที่จะทำเป็นพราหมณ์แบบ ปฏิบัติไปนะคะอ่า
ครับ คือ
เห็น
คือผมได้ยินจากปู่หอยมานะครับผม ปู่หอยบอกว่าแม่ชีเนี่ยบอกแนวทางเนี่ยแม่นเลยนะครับ
จ้า แม่นค่ะ แม่น แต่ปู่จรัญยังอาศัยแนวทางซีอยู่ซีก็นี้ชี้แนวทางให้ท่านใหญ่แค่ไหนซีก็ชี้แนวทางให้จะไปเอ่อทางไหนซีก็ชี้แนวทางให้
ครับ
แต่ซีขอร้องว่าอยากให้แม่ทศพรมาช่วยซีอีก มือหนึ่งนะคะ ได้ไหมคะ
ครับผม
อ่าแม่ทศพรท่านเป็นแม่ซีใหญ่ เคยเลี้ยงดูซีมา
ครับ
ซีเป็นลูกศิษย์ของท่านนะคะ
แล้วทีนี้ภูมิภูมิที่วัดเราเหรอครับ เป็นคน
ภูมิที่วัดเรานี่นะ
มาบอกแม่ชีเนี่ยครับ
สามสิบชัดเป็นท่านอ่าเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นบารมีของซีอ่าเป็นท่านเอ่อ เดี๋ยวกันดูกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะอ่าเป็นภูมินี่เป็นภูมิท่านอยากไป
ถามแม่ชีปู่มาว่าได้เจองูแล้วสองตัวถามแม่แม่ชีเห็นงูเองเลยอ่ะ
นี่นี่เนี่ย เป็นภูมินี้นะ
ครับผม
งูต้อนรับ
จักรพรรดิใหญ่เลยค่ะ
ครับ
อ่าซีก็ศึกษามาตลอดคนเดียวนะคะ
แม่ชี งูมาต้อนรับเลยอ่ะ
อ่าอยู่คนเดียวที่ว่าปู่ว่า
อยู่ในป่านี่แหละครับคนเดียวเนี่ยครับ
อยู่ป่านี่คนเดียวค่ะ เก่งไหมคะ
โอ้เก่งครับ
อืม
จนได้สร้างวัดเลยเหรอครับแม่ชีครับ
อ่าที่ซีอยู่ปีกายเนี้ยซีก็อย่างว่าเราเนาะก็เป็นแม่ชีเนาะก็ได้ปฏิบัติอย่างเดียว
ครับ ครับ
ก็รอปู่ ปู่ว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ทำไมอยู่ตรงนี้ไม่ได้เหรออยู่ซีจะอยู่ให้อยู่ มันไม่มีคนไง
ครับ
ไม่มีใครมาจำตรงนี้เลยซีก็จำคนเดียวยามคืนก็พุทโธพุทโธกลางวันก็พุทโธพุทโธก็ไปบิณฑบาตลุยน้ำทางนี้แล้วก็ลุยน้ำทางนี้ไป ถึงจะยังไงก็ไปเพราะนั้นก็มาเลี้ยงภูมิมาเลี้ยงเนี่ย
ครับ
มามา มาเอาถวายท่านอ่าท่านก็พอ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 นั้นซีก็ไปนะ
อืม ครับ
ซีปฏิบัติอยู่คนเดียว อาศัยพุทธรูป
แล้วแล้วท่านให้โชคไหมครับแม่ชีครับ
ให้ค่ะ
รู้เลยยา
ให้แต่ว่า <laughs> ให้อยู่แต่ว่าถูกน้อยแม่บุญกับแม่นาง
หลับดีเลยนะยาตัวนี้
ครับ
เขาก็ได้มามาทำบุญนั่นแหละ
หลับดีของมันนะ
ครับ
เขาก็ให้กับข้าวกับปลามาเขาก็เอามาให้ชีนี่แหละ มาให้รักษาภูมิไว้อ่ารอพ่อ
ใช้ได้ ดีพอดี
ที่พ่อมาปีนี้เพราะว่าช่วยพ่อได้ไหมช่วยได้
ครับ
แต่บอกงี้ช่วยได้ซีอยู่ได้
ท่านท่านท่านมาเป็นนิมิตฝันหรือว่ามาให้เห็นเป็น
บางทีเนี่ยท่านท่านจะมาเนี่ย
ตัวเลยครับ
เป็นคล้ายๆแบบ อืมเป็นเทพอันนี้แหละเนี่ยเทพเทพมานะ เทพสง่ามากเลยท่านจะมาบางทีก็เป็นแบบ ใส่ชุดเขียวมาใส่ชุดเขียวมาเป็นนางฟ้ามามานั่งซีก็บอกว่าท่านแม่ เอ่อ รักษาซีไว้หน่อยนะซีจะช่วยศาสนา ซีบอกว่างี้
ครับ
ซีจะช่วยศาสนาพุทธ อืม พอนี่ซีก็ไปทางสีขาซีไปทางสีขา จบแล้วซีก็ไปทางยาอู่ อืมไปซื้อที่ดินท่านแล้วก็คนก็ซื้อตาม ทั้งแม่ซีทั้งอะไรก็ซื้อตามหมดเลย
ถูกกันทั้งวัดเลยเหรอครับทีนี้
ปีนี้เหรอ
ครับผม
เออแต่ว่าเดือนแปดเดือนเก้านี่มาเถอะ
ฮะ
เดือนแปดเดือนเก้านี่เรามาเถอะ
จะแม่นเหรอครับแม่ชีครับ
แม่นมากเลยเดือนแปดเดือนเก้านี่แม่นแม่นมากเลย
โอ้ นี่แหละครับที่ต้องการนะครับ
เออเพราะว่ามันเป็นเดือนของชีแล้ว
ถ้า
ถ้าเป็นเดือนเกตเนี่ยเป็นเดือนขี้ของชีแต่ว่าเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยโอเคเลย นะคะ
ครับ
เดือนแปดกับเดือนเก้าเนี่ยโอเคเลย
จะแม่นเป็นพิเศษเลยใช่ไหมครับเดือนแปดเดือนเก้า
ถ้าว่า เราก็ นั่งสมาธิก่อนนะ
ครับ
นั่งสมาธิก่อนว่าเราจะช่วยปู่ได้ไปเกิดไปขานได้ไหม วันนั้นท่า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 นจะสิงปู่เนาะ มาช่วยหน่อยสิ อ่านี่อยากไปเกิดแย่แล้วรำคาญเที่ยวเที่ยวมาเยอะแล้วท่านว่างี้นะภูมินะว่านะ
ครับ ภูมิว่า
เอาภูมิซีหน้างี้เลยตาแดงก่ำเลยหน้าแดงเลยมันนอนสักอยู่เงี้ย
เข้าร่างทรงเหรอครับแม่
เนี่ยเข้าปู่เนี่ยปู่ไปปู่เข้าไปปู่ยังไม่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 คารวะนะปู่ ไปกรุงเทพมาแล้วนะพระองค์นี้ท่านน่ะใส่ใบลานมาแล้วนะ ปู่ไม่รู้ปู่ก็สักเด็กเด็กเด็กเลยซิก็เอาน้ำให้ขวดหนึ่งท่านก็กินน้ำแล้วท่านก็นอนลงก็ฟื้นขึ้นมา
อืม โอ
อันฉันจะได้ไปเกิดแล้วฉันอยากไปเกิดแล้วฉันฉันเที่ยวมาเยอะแล้วว่างี้หน้าแดงเลย
้ ครับ
อ่าทีก็เอาเอาน้ำให้ขวดหนึ่งวางท่านก็กินกึกกึกลงไปท่านก็นอนลงไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมา เนี่ย
งวดแล้วแล้วงวดนี้ได้ตัวไหนครับแม่ชีครับผม
ภูมิ งวดนี้เด้อเออเดี๋ยววัน
ครับผม
วันนี้ซีจะเอ่อดู ปู่ทันใจให้ แต่ของซีได้หกสาม
หึ
ตัวไหนนะแม่
ของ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 แม่ได้หกสาม
จ้ะหกห้าสาม
หกห้าสาม
อืม
เม็ดเดียวเลยเหรอครับคุณแม่ครับ
อันอันอันนี้อาจไม่แน่นะเราเราต้องเน้นก่อนว่าหกห้าสามนะคะ
ครับ
แล้วก็ข้างบนนี่จะเป็นศูนย์แปด
หกห้าสาม
ฮะ
อืม
บนศูนย์แปด
อ๋อแล้วก็อันจะมีศูนย์หนึ่งกับห้าหนึ่งอีกนะ
เดี๋ยว
เนี่ยมันเป็นเลขเทียมเข้าไป
หกห้าสามนี่ เลขสามตัว
แต่เป็นตัดเป็นสองตัวก็ได้
ตัดสองตัว
เอาตัดสองตัวก็ได้
บนบนอะไรนะบนศูนย์แปด
อืม ศูนย์แปดแล้วก็เออ
ไม่ใช่ล่างเหรอครับแม่
เออเลขล่างนี่หกสาม
หกสาม
หกสามศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง
อ๋อ
อ่ะมันจะเป็นถ้าถ้าเลขมันผัดเข้าไปเนี่ย อ๋อจะ ตัวนี้นะมัน ที่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเป็นวันศุกร์เนาะ
ครับ
เป็นวันศุกร์มันไม่พลาดอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นอังคารเนี่ยมันต้องมีสามอยู่แล้วใช่ไหม
ครับผม
ซีก็เลยเอาหกห้าสามไปก่อนนั่งสมาธิน่ะ
หกห้าสาม
เออหกห้าสามเดี๋ยว
แล้วก็ศูนย์แปดใช่ไหมครับแม่ชี
ศูนย์แปดนะคะ
ครับล่าง
แล้วก็ห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะแค่นั้นแหละซี
ห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์แปดเนี่ยเราเราก็เอาเออ มันจะไม่เลขรายวันเนาะ
ครับ
มันจะมาทางนี้แล้วมาทางนี้ แล้วก็เอ่อเลขหกมันอยู่ทางนี้ เลขห้าอยู่ตรงนี้ เลขสามอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม
ครับ
อ๋อซีล็อกไว้อยู่ปีกายซีก็ได้อยู่บาบินอ่ะเป็น
อืม
อ๋อให้เยอะเลยนะบาบินอ่ะ
ครับ
อืมทางเขานะก็ให้เยอะนะแปดแปดป่องนั่นนะให้เยอะเลย
โอ
ไปสร้างกำลังเป็นหลักหลังคาอยู่สองล้าน
้
แต่ว่าหลังคานี่เสร็จไปแล้วอ่าศาลานี้เสร็จไปแล้วบาบินนะแต่ให้เยอะเหมือนกันนะให้หลายวัด
ครับ
ทั้งทั้งให้มาเนี่ยให้หลายวัดมากเลยแต่ว่าซีก็สาธุโมทนา
โอ้ ครับผม
อืม สร้างบุญสร้างกุศลไป
แบบ
หกห้าสาม
อืมช่วยเหลือศาสนาพุทธ
แบบ แบบชอบส่วนตัวของแม่ชีที่ชอบมาก ๆ ที่สุดคือตัวไหนครับแม่ครับ
เออที่ว่าเป็นเลขส่วนตัวของซีเหรอ
ครับ
เออมันเดือนแปดเนาะมันเดือนแปดเนี่ย
ครับ
ส่วนตัวของซีเนี่ยงวดนี้นะ
ครับ
จะเป็นหกสามหกสามหก
หกสาม นี่คือเด่นเลยใช่ไหมครับแม่ชีครับ
มันนั่นเด่นของซีเอง
เอาเด่นของแม่ชีเอง
อ๋อเป็นเด่นของซีเอง เพราะว่าตัวนี้มันมันมันเด่นของซีเองนะ
ครับผม
หกสามสามหกนี่นะ
ครับ
ซีช่วยครูบาอาจารย์
อืม
เอ่อถ้างวดนี้ทียัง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 เข้าอยู่เลขเจ็ดอยู่
ครับ
อ๋อเพราะว่านี่มันวันนี้มันยังเข้าอยู่เลขเจ็ดอยู่เนาะ
ครับ
มันเพราะว่ามันวันที่หนึ่งพรุ่งนี้มันจะเป็นเลขแปดเนาะ
หกห้าสาม
เอ่อเดี๋ยวซีจะเอ่อ
ครับหกห้า
นั่งดูอีกว่าเอ่อทางใจทางใจน่ะ ทางใจน่ะ ท่านให้แม่น
ครับ
อ่าทางใจน่ะ ท่านท่านจะมา แต่เป็นหน้าพญานาคมาเลย อ่าท่านจะมาบอกซีเลยอันนี้ก็เห็นเมื่อวานนี้พญานาคอ่ะ
ครับ ฮะ
เห็นเห็น
ในนิมิตเหรอครับ
เออไม่เห็นเรื่องจริงเลย แต่ปู่ไม่เห็นอ่าท่านจะลอยขึ้นมาหลังท่านนี่จะโผล่น้ำขึ้นมาเลยเป็นสันเลยอ่ะ
เอ้า
อ่าเห็นสอง อันนี้ทีก็บอกปู่ว่า ปู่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 พญานาคปู่ปู่วิ่งมาปุ๊ดลงไปเลย อืม เอ๊ะทำไมพญานาคขึ้นมาปู่ไม่เห็นทำไมพี่เห็นเอง บางทีก็นิมิตเป็นอ่ะจระเข้ใหญ่
นิมิตนะครับ
นิมิตเป็นจระเข้ใหญ่มากเลย
อืม
นี่หนังนี่เราเหี่ยวเลย
โอ้
อ๋ออ่าซี่อย่าลงไปอาบน้ำตรงนั้นนะปู่อยู่ตรงนี้
ครับผม
มันจะเป็นถ้ำเนาะ
ครับ
เป็นถ้ำลงไปรูมันตรงนั้น รูถ้ำอยู่ตรงนั้น จะเป็นถ้ำใหญ่นะเป็นถ้ำใหญ่เวลาฝนตกนี่แรงแรงทีผิวคนเดียวเนี่ยทอด
ครับ
ทอดมาเลย เอ๊ะเสียงถ้ำอะไรดังมากเลย
อันนี้นิมิตใช่ไหมครับแม่ชีครับ
อันนิมิตค่ะ
โอ
นิมิตอ่ะ
้
อันมีมีแค่แค่ตัวใหญ่เลยนะที่เรียกแค่เนาะอ่า
ครับ จระเข้
จระเข้ตัวใหญ่ตัวดำปึดเลย
อืม
อ่าแล้วแล้วขนท่านจะเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นเอ่อเป็นไอ้นั่นน่ะแก่แก่มากเนาะ
ครับ
นี่นี่เป็นเป็นอยู่นั่นสองตัว อยู่นี่อยู่นี่ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กอยู่ตรงนี้ เอ๊ะทำไม ฝันอย่างนี้
โอ้เป็นนิมิตฝัน
อืมเป็นยังเป็นอย่างนี้อืม
เอาทีนี้เราจะมาสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
จะ มาทีนี้ที่จะมาเปิดให้
ครับ
เอ่อที่จะเปิดให้เดี๋ยวเอ่อพรุ่งนี้มาอีกไหม ไม่มาใช่ไหม
ไม่ได้มาครับแม่ชีครับ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทร เบอร์โทร โทรมาหาซีเดี๋ยวซีจะเอ่อเอ่อดูพูดกับภูมิท่านให้หน่อย
ครับ
เบอร์โทร
ครับผม
เขียนเบอร์โทรให้ซีนะ
ได้ครับ
ยังไม่ได้เติมเงินอีกละเดี๋ยวทีโทรไปอัน
อ่ะ ทีนี้ทีนี้ย้ำแนวทางอีกสักรอบนะครับแม่ครับ
กดไป อืมย้ำแนวทางจากรอบ
สามตัวนี้คืออะไรนะ ห้าหกสาม
ห้าหกสาม แล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์
ศูนย์แปดแปดศูนย์
แล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
จบ สี่หาง อ๋อเพราะว่ามันเป็นเรียนเกตอยู่ ถ้าเป็นเป็นเรียนแปดมาปุ๊บเนี่ยสองเดือนเนี่ย
ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์ด้วยเหรอครับ
จ้ะ
หนึ่งศูนย์ด้วย
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่ง เออ
นะคะ อ่า
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทรป่ะ
รับสายไหวไหมครับแม่ชี
ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาก่อนนะมันมันอยู่ในห้องนะ
โอ
กด้ดูได้ไหมล่ะ
ไม่มีขึ้นสัญญาณโทรมาก็
กดดูเบอร์โทรนี่อ่ะ
มันมันมีขึ้นสัญญาณไหมครับแม่ชีครับ
ไม่ติดนะ จากที่เด็กมันจะติดติดก็ไม่ติด ขึ้นสัญญาณไม่มีเลยแหละ
อ่ะกดกดดูเบอร์โทรในนี่สามสองนะ
โอ้ครับผม
นี่ต้องออกไปข้างนอกลูกศิษย์โทรมาเป็นสิบสิบสายเลย
กดด้วย
ไม่เคยโทรไม่เคยติดระบบขึ้นสัญญาณไม่มี
แนวทาง
วิ่ง
ของแม่ชีนะครับผม
เป็นสำนักที่เราไปเคยเคยไปกันได้ไงเนี่ย
ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมมาเจอ
วัดที่เขาขึ้นไปสร้างไปแล้วพวกเนี่ย
คุณแม่ชี โดยบังเอิญนะครับเนาะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
นี่เคยสร้างมาหลายวันได้พวกเนี่ย ไอ้ที่หลานไม่ที่ติดติดติดไปอยู่เนอะไม่ที่